สวัสดีครับ จากพัฒนาอิเล็กทรอนิกส์นนทบุรีนะครับผมพัฒนาช่างนนท์นะ วันนี้มาทำคลิปดีๆ ให้เพื่อนช่างและลูกค้าดู คือคนที่ใช้ เอส สอง เอช ดี นะฮะของค่าย พี เอส ไอ แล้วเวลาต้องการให้ เปิดเครื่องขึ้นมาไม่เป็นช่องโฆษณา เพราะทุกทีเนี่ยถ้าเปิดเปิดช่องขึ้นมา พี เอส ไอ เขาจะตั้งไว้ให้เป็นช่องโฆษณานะฮะ ก็บางคนอยากให้ดูช่องไหนเวลาปิดและเปิดมาให้เป็นช่องนั้นนะฮะเราก็แค่เข้าไปตั้งค่าตรงนี้นะฮะกดเมนู นะครับ อ่าไปที่ตั้งค่าระบบนะครับ ไปที่อื่นๆ ครับเนี่ยช่องแนะนำถ้าเราเปิดไว้เนี่ยโอเคเดี๋ยวผมลองเปิดไว้นะ อ่า นี่ผมดูช่อง เอ็น บี ที นะอ่าผมดึงปลั๊กออก แล้วเสียบใหม่ นะฮะ มันก็จะเด้งไปที่ช่อง พี เอส ไอ เขาตั้งไว้เป็นช่องโฆษณาช่องแนะนำ นะฮะ เดี๋ยวลองดูถ้าเราเราไม่อยากให้มันเด้งไป เราดูช่องไหนตอนเราปิดอยากให้มันกลับมาช่องนั้นเราต้องไปปิดไอ้ตรงฟังก์ชันเมื่อกี้เห็นไหมฮะเขาจะเด้งมาที่ช่องสี่สิบแปดนะฮะไอ้ ของของ พี เอส ไอ นะครับอ่า โอเคเดี๋ยวผมลองเข้าไปปิดนะครับ อ่าตั้งค่าระบบเข้าไปที่อื่นๆ นะครับอันนี้ปิดไว้โอเค นะครับโอเคสมมติผมดูช่องสามแล้วกัน อ่าผมจะจะดูช่องสามส่วนใหญ่คนจะดูช่องสามช่องเจ็ดประจำนะฮะอ่าดูช่องสามแล้วผมปิดละ ผมปิดเปิดขึ้นมาผมอยากให้มันเป็นช่องสามอ่าเมื่อกี้เราปิดตรงนั้นแล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นเป็นช่องสาม นะครับ บางทีลูกค้าก็คือ คนแก่เนอะเขาบางทีเปลี่ยนช่องเปลี่ยนอะไรก็ลำบากเห็นไหมฮะเขาอยากจะดูช่องไหนเวลาปิดแล้วให้กลับมาช่องนั้นก็เราก็เข้าไปปิดฟังก์ชันเมื่อกี้นะฮะเห็นไหมเป็นช่องสามละ นะฮะอย่าลืมนะครับเข้าไปที่ตั้งค่าระบบ นะครับแล้วไปที่อื่นๆนะครับแล้วช่องแนะนำตรงนี้ให้เราปิดเอาไว้ นะครับมันก็จะกลับไปที่ช่องที่เราดูล่าสุด โอเคนะครับเป็นเทคนิคดีๆจากพัฒนาช่างนนท์นะครับขอบคุณครับ
แทรกซ้อนระยะยาว